เนี่ยค่ะ คือ อาการของพริกกุ้งแห้งนะคะ เนี่ย โรคพริกกุ้งแห้ง มันจะ เป็นโรคเชื้อราชนิดหนึ่งนะคะ พริกก็จะเน่าเสียก่อนสุกค่ะ จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ นี่คือต้นพริกเขือนะคะ เป็นพริกบ้านค่ะ ที่ดกมากเลยนะคะ แล้วก็มีอายุยืนด้วย อายุยืนเป็นปีต้นนี้นะคะ ปลูกตั้งแต่หน้าฝนปีที่แล้วค่ะ พริกดกมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้มีปัญหาก็คือว่าเป็นโรคนะคะ เป็นโรคเชื้อราค่ะ เนี่ยเราจะเห็นได้สังเกตได้นะคะว่า พริกจะเป็นแบบเขาเรียกว่ากุ้งแห้งนะนะคะ จะเน่าเนี่ยค่ะ จะเน่าก่อนสุกนะคะ ตอนนี้ปัญหาของพริกต้นนี้ เนี่ยนะคะ ที่ว่าเป็นกุ้งแห้งก็ก็ดูเนี่ยค่ะ เนี่ย มันจะมีอาการเป็นแบบเนี้ย เก็บดูนะคะ ทั้งต้นเลย เนี่ยค่ะ อาการเป็นกุ้งแห้ง มันจะเหมือนเขาเรียกว่าโรคกุ้งแห้งนะคะ อันนี้อีก ทั้งต้นเลย นะคะ ทีนี้เราก็จะเนี่ยค่ะ จะ เนี่ยแบบเนี้ยเขาเรียกแบบเนี้ยเขาเรียกว่าพริก โรคกุ้งแห้งหรือ เน่าก่อนสุกเป็นโรคเชื้อราชนิดหนึ่งนะคะ จะเป็น เดี๋ยวจะให้ดูเป็นแบบนี้ ดูข้างในเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นโรคนะคะ เดี๋ยวเราต้องเก็บทิ้งให้หมดก่อนนะคะ นี่นี่ เนี่ยค่ะ ต้องเก็บทิ้ง ต้นนี้ดกมากเลย ดกแบบจนแบบมอง ดกทุกกิ่ง แต่ตอนนี้ก็ เป็นโรค ก่อนที่เราจะแก้ปัญหาโรคเชื้อราตัวนี้นะคะ เราก็ต้องเก็บ เอาพริกเนี่ยออกให้หมดก่อน พริกที่มันเป็น เป็นเม็ดเสียๆอย่างเงี้ย นะคะ เนี่ยค่ะ พริกที่เสียๆแบบเนี้ยต้องเก็บออกให้หมด แล้วเราถึงจะ ใช้สมุนไพร นะคะ เข้ามาฉีดมาพ่น เราสังเกต เนี่ย ใบของพริกจะเป็นสีเหลือง แล้วก็เหมือนเห็นมีเพี้ยด้วย นี่นี่นี่ เนี่ยค่ะ เต็มเลย เนี่ยเห็นไหมคะ มีเพี้ยขึ้นเต็มเลยค่ะเนี่ยใต้ใบเนี่ย ทีนี้เราต้องเก็บ อ่า เก็บเอาใบที่มีเพี้ยพวกนี้เอาไปทิ้งไกลๆ แล้วก็เดี๋ยวใช้น้ำยาที่เรามีสูตรเด็ดเนี่ยมาผสมมาฉีดนะคะ เนี่ยมีมด มดเนี่ยจะเป็นตัวนำเอาเพี้ยเข้ามา เอาไปทิ้งไกลๆค่ะ โอเค กาแฟหนึ่งช้อนค่ะ กาแฟหนึ่งช้อน แล้วก็ผสมน้ำร้อนนะคะ แล้วก็คนเพื่อให้กาแฟละลายค่ะ เหล้าขาว
ขาวกับยาเส้น
แล้วก็ยาเส้นหรือยาสูบนะนะคะ
ผสมเลยนะ คืนสองคืน
อันนี้เป็นที่ที่หมักเอาไว้แล้วนะคะ ในนี้ก็จะมียายาเส้นนะคะ แล้วก็เหล้าขาวผสมเอาไว้แล้วสามคืนค่ะ อันนี้ ส่วนวันนี้จะนำมาใช้นะคะ ก็จะเอาเหล้าขาวยาเส้นที่เรา
สามกษัตริย์
หมักเอาไว้มาผสมด้วย
สามอย่าง
น้ำส้มควันไม้ค่ะ นะคะ แล้วก็ กาแฟกาแฟดำนะคะ หรือถ้าใครมีกาแฟ three in one นะคะ ก็เอามาผสมกันได้ อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่จะ มาใช้กับ ต้นพริกที่เป็นกุ้งแห้งหรืออที่ที่เน่าเน่าก่อนสุกนะคะ เราก็จะมาใส่นะคะ ส่วนผสมก็จะมีเนี่ยค่ะ กาแฟดำ หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนกาแฟนั่นนะคะ
ส้มควันไม้
แล้วก็น้ำส้มควันไม้ค่ะ
ต้องระวังมากเพราะว่าใบจะไหม้
อ๋อ ใส่ช้อนเดียวก็พอ เพราะว่าส่วนผสม
ช้อนช้อนหนึ่งต่อลิตรหนึ่งอันนี้มันสองมันสองลิตรก็ใช้เนี่ยสองช้อนอย่างเงี้ย
สองลิตร อ่ะ โอเคใส่
ถ้าช้อนใหญ่ก็ช้อนเดียว
อันนี้เป็นช้อนกับนั่นนะคะ เทไงหก
ฝามัน
แล้วก็ เหล้าขาวที่ที่หมักด้วยยาเส้นนะคะสองช้อนค่ะ
มันช้อนเล็กเนาะสองช้อนใหญ่ ก็เท่ากับสี่ช้อนเล็ก
สี่ช้อนเล็กสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผสมด้วยอะไรอีก
พอละสามอย่าง
น้ำ
ก็น้ำใส่ไปแล้ว
อ๋อน้ำใส่เอาน้ำใส่มาเท่าไหร่คะเนี่ย
ก็ให้เต็มทั้งหมดเนี่ยรวมกันเนี่ยเป็นสองลิตร
สองลิตร โอเค ทีนี้ ผสมด้วยน้ำสองลิตรนะคะแล้วเราก็ ผสมด้วยน้ำสองลิตรแล้วเราก็ปิดฝาแล้วก็เขย่าให้ส่วนผสม ต่างๆนั้นเข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะนำไปฉีดพ่นต้นพริกที่เป็นโรคเชื้อรานะคะ สูตรนี้เป็นสูตรเด็ดค่ะ โอเคค่ะ ไปฉีดกันค่ะ แล้วก็เปิดเวลาที่เราฉีดเราก็เปิดดู เปิดฉีดใต้ใบด้วยนะคะ เพื่อ อดูว่ามีเพลี้ย อยู่ไหมฉีดใต้ใบนี่นะคะ เพลี้ยเต็มเลยเนี่ยพี่ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยว ให้ดูนะคะ มีเพลี้ยเต็มเลย นี่ข้างใบ
ข้างใน
ข้างใน โอเค
มันดูว่ามีหนอนนะ ไม่มีหรอกไม่มีหนอน
โอเคค่ะ เอ่อ เวลาที่เราฉีดพ่นนะคะ เราก็ฉีดตามใต้ใบด้วยค่ะ ฉีดให้ทั่ว เอ่อ ทั้งต้นเลยนะคะ ฉีดที่ใบที่ยอด แล้วก็ที่ ก้านกิ่ง แล้วก็ที่ดินด้วยนะคะ
มดจะเนี่ยลำต้น
เพราะว่า
มด
ที่ดินเนี่ย
เพี้ยเนี่ยมดจะพาเพี้ยเนี่ย
ก็ อ่า
ในเพี้ยดูเพี้ยเนี่ยต้องต้องหงายอย่างนี้ขึ้นแล้วก็ฉีด ฉีดใบนี่ก็ล้างออกมันก็จะมดไม่ได้พาขึ้นมาก็จะเนี่ย ถ้าเพี้ยใบมันก็จะอย่างเงี้ย
ใต้ใบจะมีเพลี้ยค่ะ ทีนี้ก็ เนี่ยคือวิธีการฉีดนะคะ ต้องฉีดใต้ใบที่สำคัญเลย เพราะว่าเพลี้ยจะหลบซ่อนอยู่ใต้ใบนะคะ ถ้าเราเปิดใบหงายใบขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีเพลี้ยเต็มเลยค่ะ เพลี้ยนี่ก็สาเหตุมาจากมดนะคะ อ่า คาบเอาเพลี้ยมาตามต้นตามใบนะคะ เอามาเลี้ยงนะคะ
ก็ใบหนาข้างในเนี่ยก็ต้องตัดออกนะ
อ่า
มันพุ่มมันจะแน่นแล้วก็โรคแมลงจะเข้าไปอาศัย
อ่า ใบหนาๆก็ต้องเอาเอาออกบ้างค่ะ เพราะว่ามัน อ่า ตัวแมลงมดก็จะ
มันไม่โปร่ง
อ่า อืม
เชื้อโรคเชื้อรา
โอเค โรคพวกนี้นะคะ เราต้อง เอ่อ แก้ไขนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ก็เราปลูกพริกไว้ไว้ใกล้ๆต้นเนี่ย พริกต้นอื่นเนี่ยนะคะ ก็จะ เอ่อ เป็นโรคตามด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น พอเราแก้ไขพริกต้นใหญ่เสร็จ เราก็มาฉีดพริกต้นเล็กด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เพลี้ยลงนะคะ
แต่พุ่มก็ต้องเด็ดยอดออก
เด็ดยอดออกแล้ว พริกที่เราเพิ่งปลูกใหม่ เด็ดยอดออกเมื่อวาน ฉีดพ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ค่ะ
ตรงนี้ด้วย
ก็เป็นมะเขือเทศค่ะ ก็ฉีดไปด้วยเลยนะคะ
เพียง
เอ่อ มะเขือด้วย ฉีดใต้ใบให้หน่อย อืม
เพราะว่าเพี้ยมันก็ ถ้ามีเพี้ยลงนะคะ มันก็ลามไปต้นอื่นนะคะ
โอเคก็ วิธีการ แก้โรคปัญหาพริกเน่าตรงนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะนำไปใช้กันนะคะรับรองได้ผลค่ะค่ะสวัสดีค่ะ